ครับ
ข้อสี่นิเปสิกตาพูดท้าทายให้เจ็บใจ
นิเปสิเลย
นิเปสิกตาฮะ พูดท้าทายให้เจ็บใจเพื่อให้เขาให้
อ๋อ
เพื่อให้เขาให้ <coughs> นี่ก็ข้อห้าลาเพนะลาพังชิกิงสนตา
ลาเพนะ
ลาพังชิกิงสนตา
ชิกิงฮะ
ชิคิงชิคิงคอควาย
อ๋อ
นิชิคิงสนตานี่มีนิด้วยครับนิชิคิง
นิชิคิง
สนตา ต่อลาภด้วยลาภ
ครับ
หรือหากำไรทางอ้อม <coughs> ทีนี้ลองยกตัวอย่างให้ละเอียดนิดนึงครับอาจารย์ฮะเช่นว่าข้อที่หนึ่งกูหนาหลอกลว
ครับ โกหนา
หลอกลวง
ง ท่านให้ดูกูหนาวัตถุสามอย่าง ข้อหนึ่ง แกล้งปฏิเสธปัจจัยทั้งที่อยากได้อยู่
แกล้งปฏิเสธ ครับ
แกล้งปฏิเสธปัจจัยทั้งที่อยากได้อยู่เพื่อ ให้เขาเห็นว่าเป็นผู้ไม่มีความต้องการ
ครับ
และในที่สุดก็รับ
อ๋อ
ทำทีเหมือนว่าเพื่ออนุเคราะห์เขาเท่านั้น
ครับ
แกล้
ก็บอกว่าโยมไม่ต้องเอาอาตมาไม่ต้องมาถวายอาตมาโยมเก็บไว้ใช้เถอะ
งปฏิเสธ
โยมก็บอกเอาถ้าท่านรับไปเถอะ เอาหน้าโยมเก็บไปเถอะ พอสุดท้ายว่าเอาก็เอาโยม
ยิ่งแกล้งปฏิเสธมากเท่าไหร่คนก็ยิ่งเริ่มใส่
ครับ
ครับ
ยิ่งเริ่มใส่ชอบแต่ว่าในใจ
อ๋อ
เก่งไว้แล้วว่า
เก่งไว้แล้วว่าไงโยมนี่ต้องถวายแน่ๆแหละ
เก่งไว้แล้ว ฮะ
ฮะ
แล้วก็ในที่สุดก็รับ
ฮะ
แล้วก็มีท่าทีว่าเพื่อที่รับก็เพื่อจะอนุเคราะห์เขาเท่านั้น
ฮะ
แต่ใจจริงๆแล้วอยากได้ อันนี้ก็เป็นกุหนาวัตถุอย่างหนึ่งคือเป็นวัตถุแห่งการหลอกลวง
ครับ
อย่างหนึ่งเป็นอเนสนา แล้วก็ประการที่สองพูดเลียบเคียงหรือพูดอ้อมค้อม ให้เขาเข้าใจว่าคุณวิเศษสูงสุดมีอยู่ในตน อย่างเช่นที่ท่านยกตัวอย่างไว้ใน ตำราว่า เมื่อมีคนมาหาเป็นถ้าเป็นเจ้าของที่อยู่เป็นเจ้าของกุฏิวิหารอะไรก็บอกภิกษุใด ผู้ใดอยู่ในวิหารของท่านผู้นั้น เป็นโสดาบัน เป็นสกทาคามีหรือว่าได้ฌานได้วิปัสสนา อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
พูดเรียบเคียงไม่บอกตรงๆ
ก็สมมติว่าโยมเขาขึ้นมาหา ก็ สมมติว่าโยมเจ้าของกุฏิใช่ไหมฮะ
ครับ
ลักษณะที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
ก็บอกว่าโอ้ กุฏิที่โยมสร้างเนี่ยผู้ที่อยู่เนี่ยก็ส่วนมากก็ อย่างน้อยก็ได้ฌาน
ครับ
นี่ไง
ใช่ครับคือพูดอ้อมค้อมไปพูดเรียบเคียงฮะ
ครับ
พูดเรียบเคียงให้เขาเข้าใจว่าผู้ที่อยู่เนี่ยไม่ใช่พระธรรมดาไม่ใช่คนธรรมดา
ไม่ใช่พระธรรมดา
ครับ
ครับ
แต่ก็ที่จริงก็คือหมายถึงตนนั่นแหละ
ครับ
นี่ก็ ประการต่อมาก็คือแต่งอิริยาบถให้น่าเลื่อมใส
อ๋อแต่งครับ
แต่งอิริยาบถให้น่าเลื่อมใสทำเป็นเคร่ง ทำเป็นเคร่งจริงๆแล้วไม่ได้เคร่งอ่ะ
ครับ
คือว่าพอรับหลังก็ไปอีกอย่างหนึ่งต่อหน้าก็ไปอีกอย่างหนึ่ง แต่งอิริยาบถให้น่าเลื่อมใส
วันนั้นนี่คุยกับสัมภาษณ์ท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนโมลีรองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ครับ
ท่านก็ เรียนถามท่านถึงเรื่องอุตริมนุสธรรม
ครับ
ท่านก็อธิบายว่าก็ฌานังวาวิโมกขังวาอะไรตามหลักกันนะฮะ
ครับ
ที่มาถึงสุดท้ายท่านก็บอกว่าแม้กระทั่ง ห่มจีวร เพื่อที่จะให้เขาถ่ายรูปเอาไปโฆษณา ก็ถือจัดเข้าในอุตริมนุสธรรมเหมือนกัน
อ๋อคงไม่ได้ระบุไว้ในบาลี
ไม่ได้ระบุไว้ในบาลีแต่
แต่ว่าคงจะอนุโลมนะฮะท่านคิดอนุโลม
อนุโลม ครับ
ในบาลีเพียงแต่ว่าโดยที่สุดพูดว่า ข้าพเจ้ายินดีในที่สงัด ก็อันนี้ก็เป็น
ก็เป็นนะ
ครับ
โอ้อาตมานี่ชอบจังเลยเรือนว่างเรือนเปล่าชอบไปอยู่ไปนอน พูดอย่างนี้ถือว่าเป็นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ เพราะว่าในบาลีบอกเอาไว้อย่างนั้นอันตมโสสุญญาคาเรอภิระมามิติ
ครับ อ๋อ
อันตมโสสุญญาคาเรอภิระมามิติโดยที่สุดพูดว่าข้าพเจ้ายินดีในสุญญาคาร
ครับ
ในที่สงัดก็พูดไม่ได้นะครับ
ครับ
ถ้าถือตามนี้
หมายความว่าเสนาสนะเนี่ย จะเป็นอะไรก็ตามเราจะไปบอกว่าชอบอยู่อย่างงู้นชอบอยู่อย่างนี้ในลักษณะที่ว่ามองดูแล้วเราเหมือนกับว่าไม่มีกิเลสอย่างนี้ไม่ได้
คือที่จริงไม่ต้องพูดก็ได้เพราะว่าการกระทำมันบอกอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์นะการกระทำบอกอยู่แล้ว
ฮะฮะ ก็เหมือนกับพระมหากัสสปะท่าน ถือธุดงค์เป็นวัดเนี่ยท่านก็ไม่ได้ประกาศว่าท่านถือธุดงค์
ครับ ครับ
แต่ว่าการปฏิบัติของท่านนะทุกคนก็เห็นแล้วว่าของท่านในปฏิบัติ ที่ประเสริฐจริงๆ
ครับ ที่นี้ต่อมาข้อที่สองนะครับอาจารย์รับปนาเรียกว่าพูดจาพิธีพิใด
ครับ
พูดจาพิธีพิใด ท่านยกตัวอย่างเช่นว่า ชอบทักขึ้นกอดทักขึ้นกอด คือ เป็นคนพูด ชอบพูดนะฮะชอบคุยอ่ะชอบคุยขี้คุย
ครับ ครับเป็นคนที่คุย
ขี้คุย
ไม่ใช่แขกเลยแขกขี้ไปคุยไป
ขี้คุย แล้วก็ เสนอตัว คือว่า ชอบพูดว่าคนใหญ่คนโตเนี่ยมาหามาขึ้น
อ๋อโอ้โห
เสนอตัว คนใหญ่คนโต นายพลคนนั้นอธิบดีคนนี้รัฐมนตรีคนนั้น มาหามาคุ้นเคยมาอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่ก็เรียกว่าเสนอตัว อาละนปา เสนอตัวอันนี้เป็นวิธีการนี้เป็นวิธีที่หมอดูก็ชอบใช้นะฮะ
ใช่ใช่
หมอดูก็ชอบใช้
พวกหมอดูนี่จะชอบใช้บอกโอ้ย พันเอกทองขาวยังมาดูเลย <laughs> ครับ
ก็ต่อไปก็ พูดเอาใจ พูดเอาใจต่างๆนานา เมื่อวันก่อนนี้ได้ฟังรายการทางวิทยุรายการหนึ่ง สำนักใหญ่นะครับ
ครับ
สำนักใหญ่สำนักหนึ่งก็ ฟังไปฟังไปก็โอ้โห พูดเอาใจจังเลย
ครับ
พูดเอาใจ ผู้ที่ไปวัดนะครับ
ครับ
พูดเอาใจมากๆเลย นี่ก็เข้าตัวนี้ครับเข้าตัวนี้
ครับ เลปนาเหมือนกันใช่ไหม
สันลัปนาเนี่ยสันลัปนาครับมันแต่ละคำมันจะมีศัพท์เฉพาะ
สันลปนา
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็พูดยก พูดยกพูดยกยอ พูดยกยกยอ แล้วก็พูดผูกมัด พูดประจบ ตอนสุดท้ายก็พูดเหมือนแกงถั่ว
เป็นไงฮะ
พูดเหมือนแกงถั่วนี่คือพูดจริงน้อย
อ๋อ
จริงน้อยเท็จมาก
ครับ
พร่ำมากหรือว่าเพ้อเจ้อมากแต่ว่าจริงน้อย
แต่ที่ชาวบ้านก็เรียกว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเนี่ย
ครับ
พูดเหมือนแกงถั่ว
พูดเหมือนแกงถั่ว
จริงน้อยโกหกมาก
จริงน้อยจริงน้อยเพ้อเจ้อมาก
ครับ
พูดเท็จมาก คราวนี้มาถึงตอนที่สามนะครับ ที่เรียกว่าเนมิติกตา ที่แปลว่า ทำนิมิตนะครับ
ครับ
เนมิติกตาทำนิมิต เช่นว่าบอกบาย บอกบาย เป็นทำนองว่า คล้ายๆว่าถ้าเกิดเห็นเขาถืออะไรมา